พวกเรา เหล่าวัดท้ายหาด กองเก่งการการศึกษานาชชัน มีวินัยเรียนดีนาฏศิลป์เด่นเป็นประจักษ์ภาพยิ่งนักสถาบันเราชาววัดท้ายหาด พวกเรา เหล่าวัดท้ายหาด กองเก่งการการศึกษานาชชัน
ก็ ขอให้นักเรียนเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ เมื่อไปถึงบ้านแล้วก็ให้ช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านตามหน้าที่ที่เราทำได้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้มาเรียนตามปกติค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะลูก
ปู่จ๋าสวัสดีค่ะย่าจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่คะหนูทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วเหรอคะลูก ขอบใจมากนะลูก แม่ดีใจและภูมิใจในตัวหนูมาก ที่หนูช่วยแม่แบ่งเบาภาระของแม่ งานที่หนูช่วยแม่ทำงานที่หนูแบ่งเบาภาระแม่ มันคือการสร้างบุญกุศลของหนูตั้งแต่เด็ก ต่อไปเมื่อหนูเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า หนูก็จะเป็นคนดีของครอบครัวและสังคม อย่างน้อยเนี่ย พ่อแม่ปู่กับย่า แล้วก็พี่ขุนทองจะได้หายห่วงหนู เพราะหนูเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ ไปเถอะค่ะลูกไปทำการบ้านนะคะ ข้อไหนทำไม่ได้ถามแม่นะคะ รักหนูนะลูก
ค่ะแม่หนูก็รักแม่เหมือนกันนะคะ หนูดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่ มีปู่กับย่าตากับยายและพี่ขุนทอง เป็นครอบครัวที่หนูเคารพรัก หนูรักแม่ หนูจะทำเพื่อแม่ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังน้อย